สวัสดีครับหมอณัฐโภชนาการนะครับก็วันนี้เป็นคลิปสำคัญนะครับที่สัปดาห์หน้าคือเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่วัคซีนเนี่ยจะเริ่ม launch ให้สำหรับลูกหลานที่อายุ 5-11 ปีไปฉีดวัคซีนกันนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองฟังคลิปนี้จะได้ตัดสินใจแทนลูกหลานนะครับว่าเราควรจะให้เขาฉีดหรือไม่อย่างไรเพราะว่าเด็กก็ยังอายุน้อยอยู่เขาอาจจะตัดสินใจได้แต่ก็ต้องเป็นการตัดสินใจของผู้ใหญ่ร่วมด้วยเหมือนกันนะครับแล้วอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นในอเมริกาเป็นอย่างไรหลังที่ฉีดไปแล้วประมาณ 8-9 ล้านคนติดตามไปกับคลิปนี้นะครับ ผมได้ถามคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองไปนะครับใน YouTube ว่าถ้าหากวันนี้เนี่ยวัคซีนกำลังเริ่มมาในอายุ 5-11 ปีเนี่ยในงวดแรกเนี่ยเท่าที่อ่านจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็เข้าใจว่าน่าจะมาล็อตแรกประมาณ 300,000 โดสนะครับเหตุที่เป็นแบบนั้นก็คือว่าเราเนี่ยเป็นประเทศที่ 2 ในเอเชียนะครับรองจากสิงคโปร์ที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนของไฟเซอร์ที่เป็นวัคซีนสำหรับเด็กนะครับ แล้วก็วัคซีนต่างๆของไฟเซอร์ก็ต้องกระจายให้กับประเทศอื่นๆทั่วโลกอีกเช่นเดียวกันก็ถือว่า คราวนี้เราได้รับวัคซีนในเอเชียได้รับวัคซีนค่อนข้างจะเร็ว วัคซีนที่ได้เข้ามาครับต้องตอบว่าอย่างนี้ครับกระทรวงสาธารณสุขได้รับมาแล้วแล้วก็กำลังอยู่พิจารณาในการที่จะแจกจ่ายเพื่อให้ทันกับการวางแผนในการที่จะฉีดให้กับประชาชนเด็กในจังหวัดต่างๆนะครับโดยที่กลุ่มเป้าหมายต้องบอกว่าเป็นกลุ่มเด็กอายุ 5 ถึง 11 ปีเข้าใจว่า 11 ปีแล้วก็ต้อง 11 เดือนไม่ถึง 12 ปีด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องมีความเข้มงวดก็อีก 3.5 ล้านโดสสำหรับเด็กกลุ่มนี้นะฮะก็จะมาในไตรมาสแรกนะครับดังนั้นก็ต้องตัดสินใจคิดดีๆนะครับเพราะว่าอีก 3.5 ล้านโดสเนี่ยเราก็ยังไม่รู้อาจจะเป็นวัคซีนซึ่งออกแบบใหม่สำหรับสายพันธุ์โอไมครอนก็ได้นะครับเรายังไม่รู้ประเด็นนี้แต่ว่าไอ้ 300,000 โดสที่มาเนี่ยเป็นออกแบบแบบดั้งเดิมของสายพันธุ์อู่ฮั่นนะครับก็ถ้าใครคิดว่าลูกหลานของเราเนี่ยมีกลุ่มเสี่ยงหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงนะฮะก็น่าที่จะต้องได้รับการฉีดก่อนนะครับ ส่วนวันนี้วัคซีนไฟเซอร์เป็นฝาสีส้มต่างจากฝาเดิมที่เป็นฝาสีม่วงนะครับตรงที่ว่าวัคซีนจะมาเป็นแบบหัวเชื้อก่อน 1.3 มิลลิลิตรจากนั้นเนี่ย โรงพยาบาลจะต้องเจือจางด้วยโซเดียมคลอไรด์โซเดียมคลอไรด์เนี่ยก็คือน้ำเกลือที่เราใช้เวลาคนไข้ท้องเสียนะครับก็เป็น 0.9% โซเดียมคลอไรด์ซึ่งเป็นโซเดียมคลอไรด์ปราศจากเชื้อฉะนั้นหลายๆคนชอบถามว่าต้องละลายน้ำเกลือจริงไหมคำตอบคือจริงแต่เอาน้ำเกลือหลังบ้านมาใช้ไม่ได้นะครับ โรงพยาบาลก็จะมีปริมาณน้ำเกลือแล้วก็ผสมตามสัดส่วนที่เหมาะสมดังนั้นก็ไม่มีประเด็นที่โรงพยาบาลจำเป็นที่จะต้องเจือจางเพราะว่า เจือจางอย่างไม่เหมาะสมเพราะว่าอันนี้เป็นของภาครัฐเองนะครับไม่ได้เป็นการหากำไรเพราะว่าเป็นการฉีดฟรีอยู่แล้วนะครับการฉีดในเด็กเนี่ย10 ไมโครกรัมเนี่ยก็จริงแต่ว่าด้วยสัดส่วนที่เขาทำให้ถ้า10 ไมโครกรัมแล้วฉีด 0.1 มิลลิลิตรนะครับมันจะฉีดลำบากเพราะว่ามันน้อยมากดังนั้นเขาก็เลยทำ formulation ให้10 ไมโครกรัมเนี่ยฉีด 0.2 มิลลิลิตรในขณะที่ผู้ใหญ่เนี่ยเราฉีดที่30 ไมโครกรัม แต่เป็น 0.3 มิลลิลิตรเห็นไหมครับก็มีสัดส่วนที่ต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าข้อดีของวัคซีนตัวนี้ก็คือว่ามันสามารถเก็บได้สูงสุดถึง10 สัปดาห์ ในตู้เย็นธรรมดาช่องแช่ไข่อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันก็สะดวกกว่าสมัยก่อนที่ต้องแช่เข้าช่องแช่แข็งใช่ไหมครับแล้วก็อยู่ได้สั้น สำหรับคราวนี้ครับผมได้รับข้อมูลเองก็อาจจะยังไม่ได้ยืนยันชัดเจนแต่ว่าต้องบอกว่าข้อมูลที่เราดูแลคนไข้ใน Home Isolation ตอนนี้300 เคสเนี่ย กลุ่มเด็กนะครับที่อายุน้อยๆกว่า 12 ปีเนี่ยมีอยู่ราวๆประมาณ 20% นะครับส่วนใหญ่เด็ก refer กลับโรงพยาบาลเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ตระหนกตกใจเวลาลูกไม่สบายมีไข้แต่เท่าที่คุยกับทางหน่วยของโรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่เด็กกลับมาก็สบายดีแล้วก็วิ่งเล่นโดดเล่นดีนะครับก็แปลว่าอาการเด็กของเด็กเวลาติดในยุคของโอไมครอนไม่ได้หนักจริงๆนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาในเปิดเฟสของ Home Isolation ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็ต้องตอบว่าผลประกอบการเราดีนะครับไม่มีผู้ป่วยที่มีอาการหนักหรือเสียชีวิตเลยนะครับส่วนใหญ่ก็สามารถดูแลได้จนครบการกักตัว10 วันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องลองตัดสินใจดูอีกทีนึงว่าความเสี่ยงของลูกคุณมากน้อยหรือ เป็นอย่างไรนะครับลูกคุณมี โรคแทรกซ้อนหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรที่จำเป็นต้องได้รับวัคซีนไหมนะครับวันนี้เนี่ย ข้อมูลที่ผมถามไปใน YouTube ก็คือว่าคนบอกว่าประมาณสัก 40% เนี่ยนะครับในกลุ่มตัวอย่างพันกว่าคนบอกว่าฉีดวัคซีนให้ลูกหลานแน่นอนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณไม่เป็นไรนะครับ ส่วนที่ไม่ฉีดมีกลุ่มน้อยประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ขอให้คนอื่นฉีดไปก่อนนะครับไม่เป็นไรเรารอได้อีกประมาณ 25% โดยเฉลี่ยก็กลมๆก็ประมาณเกิน 60% ไปแล้วที่คิดว่าจะฉีดแหละแต่ขอรอดูเชิงไปก่อนว่าวัคซีนเข้ามาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นการตัดสินใจของครอบครัวในแต่ละคนนะครับแล้วก็มีประมาณสักเกือบ 10% ที่บอกว่าอยากจะรอวัคซีนที่มันจำเพาะกับโอไมครอนซึ่งก็เข้าใจว่าผมว่าเมษาพฤษภาก็น่าจะมาละนะครับโดยเฉพาะวัคซีนสัญชาติไทย นะฮะถ้าเราก็ยังไม่ได้ข้อมูลชัดเจนแต่ก็คิดว่าถ้าเป็นสัญชาติไทยถ้าจะขายจริงๆก็จะต้อง ทำให้มันอัปเดตกับตัวเชื้อด้วยเหมือนกันนะครับ ข้อมูลที่เราได้มาตอนนี้ครับก็พบว่าเราจะฉีดให้กลุ่มเด็ก7กลุ่มโรคก่อนก็คือเด็กอ้วนนะครับโรคทางลมหายใจเช่นหอบหืดหัวใจและหลอดเลือดไตวายเรื้อรังโรคมะเร็งและภูมิคุ้มกันต่ำ เด็กโรคเบาหวาน แล้วก็พันธุกรรมอย่างเช่นดาวน์ซินโดรมนะครับก็ดูตามสไลด์นี้นะก็ไม่แปลกก็คือเหมือนผู้ใหญ่แหละว่าถ้าเขามีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง เวลาเขาป่วยเขาอาจจะฟื้นช้า หรือว่าอาจจะเป็นหนัก เพราะฉะนั้นก็ต้องผ่องถ่ายให้เด็กกลุ่มนี้ก่อนนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นเด็กกลุ่มประถมศึกษา 1-6 แต่ว่าเขาแนะนำให้ฉีดในกลุ่มเด็กโตก่อนนะครับ เหตุผลก็น่าจะเป็นเรื่องว่าเด็กโตเวลาป่วยก็จะป่วยมากกว่าเด็กเล็ก เด็กเล็กก็เป็นนิดเป็นหน่อยก็หาย ดังนั้นเขาก็เลยแนะนำว่าในกรณีของเด็กเล็กเหมือนกันนะครับว่าเด็กตัวเล็กๆกระจองงอแง อัตราการป่วยก็อาจจะไม่รุนแรงเท่าเด็กโตก็เลยให้ไล่จากเด็กโตมาก่อน แล้วก็พอวัคซีนมามากขึ้นก็เป็นประถม 5 ประถม 4 ประถม 3 ประถม 2 นะครับ เพราะว่าประเมินเบื้องต้นแล้วเนี่ยถ้าเด็กอายุน้อยๆบางทีพ่อแม่ใจเราอะเนาะเราก็อาจจะรู้สึกว่าให้คนอื่นฉีดไปก่อน เพราะว่าลูกเวลาป่วยก็ป่วยไม่มาก ก็เลยไม่รู้ว่าจะให้ลูกเผชิญกับตัววัคซีนหรือไม่อย่างไรนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มเด็กโฮมสคูลนะครับ แล้วก็อีกเด็กกลุ่มอื่นๆ ก็คือต้องเรียกว่ากระจายลดหลั่นกันไปนะครับ ส่วนการฉีดวัคซีนนะครับ ข้อมูลในอเมริกาฟังทางนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลการศึกษาในโรงตีพิมพ์ของอเมริกานะครับ ของกรมควบคุมโรคนะครับวันที่ 5 มกราคมนะครับ เป็นการศึกษาในกลุ่มเด็กเล็ก ซึ่งมีการฉีดวัคซีนเนี่ยของไฟเซอร์ไปแล้วนะครับ ไฟเซอร์ในกลุ่มเด็กเล็กก็จะเป็นโดสเหมือนที่จะฉีดในประเทศไทย 5-11 ปีเนี่ย ฉีดไปแล้ว 8.6 ล้านโดสก็ครับ ส่วนเด็กโตฉีดไปแล้ว 18 ล้านคนนะครับ อันนี้เล่าให้ฟัง ผู้ชายผู้หญิงไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แล้วก็มีรายงานการเกิดผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะครับ รวมๆแล้วประมาณ 15,000 รายงานในประชากรประมาณ 26 ล้านคน เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นไม่มากนักนะครับ ในกลุ่มเด็กโตก่อนนะครับ 12-15 ปีเนี่ย ที่อาการที่เจอคือเจ็บแน่นหน้าอกนะครับ มีค่าของเอนไซม์หัวใจมันขึ้นนะครับ คิดไปแล้วก็ 300 กว่าคนจาก 18 ล้านคนก็ถือว่าน้อยมากนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ย300 กว่าคนใน 18 ล้านคนก็ คิดว่าเป็นตัวเลขที่สูงเหมือนกันนะสำหรับเด็กอายุกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องมีไข้ ปวดหัวนะครับนั้นต้องตอบว่าอันนี้คือกลุ่มซีเรียส กลุ่มที่ไม่ซีเรียสก็คือไข้เล็กน้อยคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว หรือว่าเป็นลมตอนฉีดวัคซีนอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับวันนี้กลุ่มเด็กเล็กบ้างนะครับ เมื่อกี้เราเห็นบอกว่ามีไข้ของกลุ่มเด็กโตประมาณ 31% ใช่ไหมกลุ่มเด็กเล็กก็มีไข้ประมาณ 29% ในคนที่รายงานนะ แต่ถ้าเปรียบเทียบจากจำนวนก็ถือว่าน้อยมากจากจำนวนที่ฉีดวัคซีนทั้งหมดนะครับเจ็บแน่นหน้าอกนะครับก็มีอยู่เรียกว่า 12 คนนะครับในขณะที่เจ็บแน่นหน้าอกในกลุ่มของประชากรในกลุ่มเด็กโตนะครับ 12-15 ก็จะมีเป็นหลักร้อยนะครับโดยสรุปง่ายๆก็คือว่าอาการที่เกิดขึ้นของเด็กเล็ก หรือเด็กโตก็จะไม่ได้มากนักนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า มีรายงานในกลุ่ม 5-11 ปีเนี่ยที่เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบประมาณ 12 เคส นะครับและทั้ง 12 เคสนี้นะครับ8เคสหายเป็นปกติและในระหว่างที่รายงานคือเดือนมกราคม 4 เคสหายแล้วกำลังหายกำลังฟื้นตัวอยู่เท่ากับว่าไม่มีคนเสียชีวิตเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น 12 เคสใน 8 ล้านคนเนี่ยเรียกง่ายๆก็คือโอกาสในการเกิดน้อยมาก1ในล้านนะครับ1ในล้านและทุกเคสหายดีนะครับ เรามาดูครับเมื่อแบ่งแยกตามกลุ่มอายุโดสที่ 1 โดสที่ 2 ก็พบว่าเด็กชายนะครับกับเด็กหญิงนะครับในโดสที่ 1 ไม่มีในเด็กกลุ่มอายุน้อยนะครับไม่มีใครเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับไม่มีเลยนะครับแต่ในโดสที่2เนี่ยเกิดประมาณ 4.3 คนต่อ 1 ล้านประชากรต้องบอกงี้นะครับเพราะฉะนั้นโดสที่ 2 เกิดมากกว่าแต่อันนี้เป็นการฉีดโดสที่ 1 โดสที่ 2 ตามระยะปกติก็คือประมาณห่างกัน 3 สัปดาห์ นะครับ แล้วก็พอเด็กโตก็เกิดมากขึ้นเห็นไหมครับ12 ถึง 15 ปีก็เกิดมากขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในสัดส่วนที่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นจากกราฟนี้เนี่ยมันเป็นที่มาของคำแนะนำในประเทศไทยนะครับว่าการฉีดวัคซีนไฟเซอร์มีความปลอดภัยมากโดยเฉพาะสำคัญคือโดสที่เราใช้เนี่ย ถามว่าทำไมเด็กเล็กเกิดน้อยกว่าเด็กโตเพราะเด็กเล็กใช้โดส1ใน3ของเด็กโตดังนั้นโอกาสเกิดน้อย2นะครับประเทศไทยมีคำแนะนำบอกว่าสามารถที่จะฉีดวัคซีนเข็มที่2ได้อยู่ในระยะ 3-12 สัปดาห์แต่กรมควบคุมโรคเหมือนมีคำแนะนำโน้มอิงว่าจะให้ฉีดเข็มที่2ประมาณสัปดาห์ที่8นะครับเพื่อให้ ดีเลย์การเกิดปัญหาผลข้างเคียงนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำของประเทศไทยผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นคำแนะนำที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ที่สำคัญนะครับวัคซีนที่มาณครั้งนี้เป็นวัคซีนล็อตแรกสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนเป็นเข็มแรกเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ฉีด ซีโนฟาร์มมาแล้วอาจจะไม่เข้าเกณฑ์การฉีดวัคซีนในล็อตแรกนี้นะครับส่วนใครที่ฉีดเข็มแรกมาแล้วด้วยตัวอาจจะเป็นตัวอะไรก็ตามก็ยังไม่ใช่ของคุณเพราะว่าอันนี้ทั้งหมดเนี่ยยังพิจารณาเป็นเข็มแรกอยู่แล้วก็รอจนกว่าเข็มที่2จะเข้ามาในไตรมาสแรกก็อาจจะเป็น มีนาคมอย่างนี้ครับก็ต้องรอว่าวัคซีนจะเข้ามาหรือไม่อย่างไรนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับมีหลายๆคนถามไว้ว่า ลูกเป็น G6PD ผู้ชายนะครับฉีดได้ไหมคำตอบก็คือฉีดได้นะครับเพราะการฉีดวัคซีนไม่ได้มีข้อห้ามนะครับยกเว้นในกรณีเขามีข้อห้ามบอกไว้แล้วชัดเจนแต่ส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับคนทุกคนควรจะได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิดนะครับส่วนสุดท้ายที่จะต้องบอกก็คือว่า วันนี้ลองตัดสินใจผมว่าตัดสินใจยากเหมือนกันสำหรับลูกของผมหรือคนในครอบครัวเพราะว่า วันนี้เท่าที่ดูข้อมูลมาเด็กก็ป่วยน้อยใช่ไหมแต่ว่าบางคนเวลาป่วยก็ป่วยเยอะเหมือนกันก็มีนะครับแล้วก็มันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่วัคซีนล็อตใหม่ที่ในอนาคตเนาะเราก็ไม่รู้อาจจะเป็นกลางปีนี้จะเป็นวัคซีนไฟเซอร์ที่ออกแบบสำหรับเชื้อกลายพันธุ์นะครับกำลังจะเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยประกอบกันแล้วเนี่ยแต่ละคนก็ต้องประเมินความจำเป็นเช่นวันนี้เราจะให้ลูกไปโรงเรียนเยอะแล้วก็ลูกกลับมาเดี๋ยวจะกอดคุณลุงคุณป้าคนผู้สูงอายุที่บ้านและเดี๋ยวคนสูงอายุที่บ้านจะป่วยหนักอะไรเงี้ยครับก็ต้องมีกลไกหลายๆอย่างที่คุณต้องพิจารณาร่วมกันประกอบกันนะครับใครมีคำถามอะไรถามหมอณัฐได้นะครับหลายช่องทางวันนี้ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ